หากคุณพิชิตเกมนี้ได้ คุณจะได้รับรางวัลเป็นเงิน 1,000 ล้านวอน แค่มีเงินจำนวนนั้น ฉันก็หนีไปจากชีวิตบัดซบนี้ได้ คิมอึยซู สสผู้ซื่อสัตย์ที่ประชาชนเลือกได้ลงสมัครเป็นสมัยที่ 3 เปิดเผยชีวิตประจำวันของสสคิมแบบไม่คาดฝัน ข่าวใหญ่ ลูกชายสสคิมอึยซูได้ผลการเรียนที่ 1ของโรงเรียน ว้าว จีฮุน นายถ่ายรูปออกมาได้ดูดีมากเลยนะ จีฮุน ฉันมีเรื่องอยากจะพูดด้วยหน่อย ออกมาข้างนอกกับฉันสักแป๊บสิ เฮ้ย น่าอิจฉาชะมัดเลย ถึงจะเป็นเด็กเรียนดี แต่ยังไงเขาก็เป็นถึงลูกสสอยู่ดี ไม่น่าแปลกใจหรอกที่จะมีคนเข้าหาแบบนั้น นี่จีฮุน อย่าทำแบบนี้สิ ทำไมยังไม่เอาออกมาให้ยืมอีกล่ะ อาทิตย์ที่แล้ว ฉันก็ให้ยืมไปตั้ง 300,000 วอนแล้วนะ อยู่ๆ ก็มาขอยืมอีก ฉันก็ลำบากนะ ไอ้เวรจีฮุนนี่ งั้นจะให้ฉันแจ้งตำรวจเอาไหม จะบอกยังไงดี ฉันจะบอกว่าแกเป็นคนสร้างเว็บเถื่อนนั่นขึ้นมา ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้ใช้มันทำเรื่องผิดกฎหมายสักหน่อย แล้วไง ยังไง แกก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเหมือนกันนั่นแหละ ไม่รู้ละ งั้นก็ไปมอบตัวด้วยกันเลยดีไหม เอ ว่าแต่ใครจะซวยกันแน่นะ คิมอึยซู สสผู้ซื่อสัตย์ที่ประชาชนเลือกได้ลงสมัครสมัยที่ 3 จีฮุนของเราทำได้อยู่แล้ว ฉันไม่มีทางพูดแบบนั้นออกไปเด็ดขาด ทำไมถึงทำหน้าทำตาแบบนั้นล่ะลูก ลูกมีอะไรจะพูดหรือเปล่า อีกไม่นานก็ใกล้จะเลือกตั้งแล้ว ถึงลูกจะไม่สามารถช่วยพ่อได้ แต่ลูกห้ามทำชื่อเสียงของพ่อเสื่อมเสียเด็ดขาด ทำไมไม่ตอบล่ะ คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมจะไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวัง ผิดหวังงั้นเหรอ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าลูกมีอะไรทำให้พ่อผิดหวังได้อีกหรือเปล่า ลูกแค่ทำตามที่พ่อสั่งก็พอ นั่นแหละคือสิ่งที่แกทำได้ยังไงล่ะ แล้วจะให้ฉันทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย ทำไมต้องมาทำแบบนี้กับฉันด้วย เฮ้ย รู้ นี่แกเป็นห่วงฉันเหรอ ลูลู พอแล้วพอแล้ว มันจะกระจี้นะ เจ้าเด็กดื้อ ทั้งที่โรงเรียน ทั้งที่บ้าน ไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลยสักคน รู้ ฉันก็มีแค่แกเท่านั้นแหละ ในที่สุดก็ผ่านด่าน wave 99 ได้แล้ว เหลือแค่ wave สุดท้ายต้องทนให้ได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น Game over Game over ทำไมกันเนี่ย ฉันเล่นใหม่มาหลายร้อยรอบแล้ว ทำทุกอย่างที่เป็นไปได้แล้ว แต่นี่มันเกินไปหรือเปล่า บ้าชะมัด ไอ้เกมเฮงซวยเอ้ย ไม่เอาแล้วไม่เล่นมันแล้ว จะบอกแล้วให้ทุกคน นี่มันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เคลียร์ได้เลย ทุกคนไม่ต้องไปเล่นเกมนี้แล้ว เกมนี้เปิดตัวมาได้ครบ1 ปี มีหลายคนที่เล่นไปถึงคลื่นลูกที่ 99 แล้ว แต่ไม่มีใครเคยต้านคลื่นลูกที่ 100 ได้เลย แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอก ทางเดียวที่จะหนีออกจากชีวิตนรกนรกนี่ไปพร้อมกับลูลูก็คือ สิ่งนี้เท่านั้น ไอเทมที่ drop จากบอส wave ที่ 99 หัวใจของลิกเซลดัส บวก 100 พลังโจมตีเวท บวก 1,000 บวก 1,000 โอกาส critical บวก 10% บวก 10% Damage Critical บวก 100% บวก 100% ต้องการติดตั้ง หลอมรวม สลายทิ้ง หัวใจลิกเซลดรักที่เสริมพลังจนเต็มแล้ว ไม่มีไอเทมไหนที่สเปคดีกว่านี้อีกแล้ว แต่ถึงจะใส่ไอเทมนี้แล้ว ก็ยังไม่สามารถผ่านคลื่นลูกที่ 100 ได้อยู่ดี มันต้องทำยังไงกันแน่ รู้ หัวใจลิกเซลดรักถูกสลายทิ้งสำเร็จ ทุกอย่างที่ทำมาจนถึงตอนนี้ หัวใจลิกเซลดรักสลายสำเร็จ ได้รับเศษชิ้นส่วนเสริมพลังบวก 1,000 โธ่รู้ไอเทมนี้ถูกทำลายไปแล้วล่ะก็ไม่มีทางอื่นนอกจากจะเริ่มต้นเล่นใหม่ตั้งแต่แรกสินะ แต่ถึงจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันจะเปลี่ยนอะไรได้อีกล่ะ เอ๊ะ วิญญาณมังกร อะไรน่ะ ปกติพอสลายไอเทมก็จะได้แค่เศษเสริมพลังไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่า ถ้าความคิดของฉันถูกต้องหรอกก็ ใช้วิญญาณมังกรแล้ว นี่แหละ วิธีพิชิตคลื่นลูกที่100 เวฟ 99 เคลียร์ หัวใจของลิกเซดรักสลายสำเร็จ เศษเสริมพลังบวก 1,000 วิญญาณมังกร 1 ดวง จนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นไปตามแผน ถ้าฉันคิดไม่ผิดแล้วก็ เลเวล 100 คลื่นลูกสุดท้าย เริ่มต้น ขอเถอะ ขอเถอะ ขอให้แค่ครั้งนี้ ต้องผ่านให้ได้ ชนะแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านจริงๆด้วย เย่ ลูลู พูดว่าผ่านอะไรเหรอ เอ๊ะ พ่อได้รับการติดต่อจากพวกที่มันบอกว่าเป็นเพื่อนแก พวกมันกล้าใช้ความผิดเล็กๆน้อยๆของแกมาแบล็กเมย์ แล้วพวกมันยังกล้ามาไถเงินฉันอีกด้วย ผมไม่รู้ว่าพวกนั้นจะเอาไปใช้แบบนั้น ฉันเคยบอกแกไปดีๆแล้ว ว่าอย่ามาทำให้ชื่อเสียงของฉันต้องเสื่อมเสีย ขอโทษครับพ่อ ขอโทษครับพ่อ ผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแน่นอน แกมันขี้ขลาดจริงๆ ฉันเคยไปตีแก ตรงไหนมาก่อนไหมล่ะ พ่อครับ พ่อเห็นลูลูบ้างไหม ตอนนี้มันไม่มีความจำเป็นสำหรับแกอีกแล้ว ไม่จำเป็นเหรอ สีหน้านั่นมันหมายความว่ายังไง ลูลูอยู่ไหนครับ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้มันคงไปอยู่กับแม่ของแกที่เสียไปแล้วแหละ ลูลู แกแค่ทำตามที่พ่อสั่งก็พอ แล้วแกจะได้ทุกอย่าง ทั้งเงิน ทั้งชื่อเสียงทุกอย่างที่แกอยากได้ เพราะฉะนั้น อย่าทำให้พ่อ ผิดหวังอีกล่ะ พ่อเชื่อใจแกนะ ไม่เอาแล้ว ฉันทนต่อไป ไม่ไหวอีกแล้ว ขอแสดงความยินดี คุณคือผู้เล่นคนแรกที่เคลียร์เกมการป้องกันของเหล่าอัศวินได้สำเร็จ สายไปแล้ว ไม่มีอีกแล้ว เหตุผลที่ให้หนี ไม่มีเหตุผลให้ทนอีกต่อไป ข้าขอเชิญท่าน มายังโลกของข้า ในที่สุดท่านก็มาแล้ว โห นั่นเขาเอง ผู้ที่จะมาช่วยพวกเราทุกคน อัศวินในตำนาน ท่านมาแล้วจริงๆ ผู้ที่จะช่วยเหลือพวกเรา แปลกชะมัด ไม่มีน้ำตาไหลออกมาเลย รู้สึกเหมือน ความรู้สึกมันถูกรีเซ็ตไปแล้ว <coughs> เจ้าคืออัศวินในตำนาน ที่จะมาช่วยกอบกู้ราชอาณาจักรของเราใช่หรือไม่ หน้าตาแบบนั้นมัน เจ้าคืออัศวินในตำนานที่จะช่วยกอบกู้ราชอาณาจักรของเราใช่หรือไม่ ข้าคือกษัตริย์แห่งอาณาจักรจอร์เดีย เบลิสจอร์เดียที่3อัศวินในตำนานเอ๋ย บัดนี้อาณาจักรกำลังตกอยู่ในหายนะ เหล่ามอนสเตอร์กำลังบุกเข้ามาจากทั่วทุกสารทิศ และอาณาจักรก็ไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไป ฝ่าบาทมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วพะยะค่ะ โลกนี้ สถานการณ์ตอนนี้ เหมือนกับตอนเริ่มต้นของเกม การป้องกันของเหล่าอัศวินเป๊ะเลย สถานการณ์ตึงเครียดสุดขีดแล้ว เพราะเหตุนี้เราจะไม่พูดอ้อมค้อม เจ้าจงเป็นผู้นำกองอัศวินและปกป้องอาณาจักรนี้ เลือกฝ่าย ท่านจะรับข้อเสนอของราชาหรือไม่ ยอมรับ ปฏิเสธ ไม่รู้ว่านี่คือความฝันหรือเปล่า แต่ฉันจะพูดแค่ครั้งเดียว ฟังให้ดีล่ะ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการเงิน 1,000 ล้าน อะไรนั่นอีกต่อไปแล้ว 1,000 ล้าน ว่าแต่อัศวินในตำนานเนี่ย ดูอ่อนแอไปหน่อยไหม 1,000 ล้าน เจ้าหมายถึงอะไร แต่ถ้าเจ้ากลายเป็นผู้นำกองอัศวิน และสามารถปกป้องมนุษยชาติจากเหล่ามอนสเตอร์ได้ เราจะมอบให้เจ้าทุกสิ่ง ไม่ว่าเจ้าจะต้องการสิ่งใดก็ตาม ทุกอย่างจะให้หมดเลยงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วง แค่ทำตามที่เราบอกก็พอแล้ว เจ้าจะได้ทั้งเงินทองและชื่อเสียง ทุกอย่างที่เจ้าต้องการ เรานั้นเชื่อในตัวเจ้า ไม่เอา ไปที่ไหน ก็มีแต่คำว่าลูกสอสอติดตัว ไม่ว่าใครหน้าไหน มันก็เอาแต่จะหาประโยชน์จากฉันทั้งนั้น แล้วทีนี้ก็จะให้ฉันกลายเป็นทาสในฐานะชื่ออัศวินในตำนานอีกงั้นเหรอ เอ๊ะ อัศวินนี่เขา เงินทองกับชื่อเสียง ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ไปตายให้หมดหมดซะอัศวินในตำนาน ไม่น่าจะเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่เหรอ การป้องกันของเหล่าอัศวินเป็นเกมแนวป้องกันฐาน เมื่อเวลาผ่านไป มอนสเตอร์จะบุกโจมตีอาณาจักร ผู้เล่นต้องป้องกันไม่ให้ถูกทำลาย มันควรจะเป็นแบบนั้น ไม่ใช่งั้นเหรอ คุณได้ปฏิเสธการเข้าร่วมฝ่ายมนุษย์ ได้รับสิทธิ์ในการเลือกฝ่ายใหม่ ปลดล็อกเส้นทางลับ ฝ่ายมอนสเตอร์เปิดใช้งานแล้ว กดปุ่มเพื่อเริ่มเกม เริ่ม เอ๊ะ เส้นทางลับงั้นเหรอ ในเกมป้องกันฐานแบบนี้ ถ้าเลือกฝ่ายมอนสเตอร์ มันก็จะไม่ใช่การป้องกันอีกต่อไป แต่มันคือการโจมตี ทุกการเลือก เจ้าย่อมต้องรับผิดชอบผลที่ตามมา ทุกคนฟังข้าให้ดี เจ้านั่นไม่ใช่อัศวินในตำนานอีกต่อไปแล้ว เขาหมิ่นเกียรติราชาเช่นข้า และกำลังจะนำพาอาณาจักรและประชาชนไปสู่ความหายนะ เขาคือศัตรู เหล่าอัศวินแห่งอาณาจักร ไปตัดหัวมันมาซะ ปลดล็อกเส้นทางลับ ฝ่าย monster เปิดใช้งานแล้ว กดปุ่มเพื่อเริ่มเกม เริ่ม ฉันทนมาตลอด อดกลั้นมาตลอด ตายซะเถอะ มีแต่ต้องอดทน คุณได้เลือกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะมีพลังเหนือมนุษย์ คุณจะปลุกความเกลียดชังในหมู่มนุษย์ เหล่า monster เริ่มสนใจคุณ คุณสามารถเข้าใจภาษาของ monster คุณสามารถตรวจสอบความสามารถของ monster ได้ ความโกรธของคุณส่งผลต่อ monster ตัวอื่นๆ คุณสามารถตรวจสอบความสามารถของ monster ได้ เป้าหมายคือทำลายล้าง ฝ่ายมนุษย์ให้สิ้นซาก จากนี้ไป ถึงตาฉันโจมตีบ้าง จะเริ่มการโจมตีคลื่น monster ลูกแรก ในอีก10 นาทีข้างหน้า เป้าหมายสูงสุดของฝ่าย monster ก็คือการทำลายฝ่ายมนุษย์ให้สิ้นซาก รางวัลที่จะมอบให้กับผู้เล่นเมื่อทำภารกิจสุดท้ายสำเร็จ คือการเลือกไอเทมหนึ่งชิ้นจากโลกนี้ แล้วกลับสู่โลกเดิมได้ ถ้าเป็นแบบนั้น เจ้าเหมียวนี่มันน่ารักสุดๆไปเลย มันอดใจพามันกลับมาด้วยไม่ได้ หวังว่าลูกชายฉันจะได้เป็นเพื่อนกับเจ้าเหมียวนี้ ถ้าได้ก็คงดี ฉันจะขอย้อนกลับไปอย่างช่วงเวลานั้นอีกครั้ง เสียงระเบิดเมื่อกี้มันอะไรกัน มันต้องเป็นพลังงานที่ชั่วร้ายสุดขีดเลย แต่รูปร่างนั่นมันก็คือ monster ชัดๆ แต่เดี๋ยวก่อน เราจะเรียกมันว่า monster ได้เหรอ พลังแบบนั้นฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย มันออกมาจากตัวเด็กคนนั้น การเลือกฝ่ายได้ไม่เคยมีในเกมต้นฉบับมาก่อน แม้ฝ่ายจะเปลี่ยนไป แต่ถ้าเกมยังดำเนินรูปแบบเดิมอยู่แล้วก็ quest หลัก คำสัตย์ของฝ่าย monster ฝ่าแนวป้องกันของทหาร แล้วโจมตีฝ่ายมนุษย์ รางวัล กล่องไอเทมสุ่ม มาแล้ว quest หลัก รายละเอียด quest เปลี่ยนไป แต่รูปแบบเกมยังคงเหมือนเดิม ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็สิ่งที่โผล่มาตอนนี้ก็คือ ตั๋วสุ่มอัศวินระดับ S ใช่ไหมล่ะ เฮ้ ไข่งั้นเหรอ ปกติน่าจะได้อัศวินระดับ S นี่ นี่เป็นรางวัลจากการเลือกฝ่ายของคุณ คุณได้รับ สุ่มไข่ monster ระดับ S คุณต้องการฟักไข่ตอนนี้หรือไม่ ยอมรับ ปฏิเสธ เพราะเลือกฝ่าย monster เลยได้ไข่ monster ระดับ S แทนสินะ คุณได้ทำการยอมรับแล้ว เฮ้ย มันมีบางอย่างถูกอัญเชิญออกมาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นั่นมัน ชื่อของ monster ตัวนี้ ฉันรู้จักมันดี ฮะ ให้ตัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ มังกรที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเป็นบอสใน wave ลูกที่ 99 มังกรสายเลือดเยือกแข็ง ลิเซลรัก ถ้าอัญเชิญลิเซลรักในใจกลางอาณาจักรแล้วก็ ฝ่ายมนุษย์ก็จะถูกทำลายในพริบตาเดียว นี่มันลิเซลรักจริงๆเหรอ เลเวล1แปลว่าให้เริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ คุณสามารถใช้เนตรจอมราชันได้ skill ติดตัวเนตรจอมราชันงั้นเหรอ skill ติดตัวเนตรจอมราชัน ช่วยให้มองเห็นค่าสถานะของ monster และ item ทั้งหมดได้ ไม่ต้องกลัว แค่อัญเชิญ monster ตัวเล็กออกมาเท่านั้น ทุกหน่วย ลุย ไม่ว่านี่จะเป็นความฝันหรือไม่ก็ช่างมัน ล็อกเป้าหมาย ใช้เนตรจอมราชัน สิ่งเดียวที่ฉันพึ่งพาได้ในตอนนี้ก็คือ ลมหายใจมังกรเลเวล1ปลดปล่อย skill ริเซลดรัก ยา ยา และลมหายใจมังกร
ยา
เย้แค่ทีเดียวกำแพงพระราชวังก็แตกแล้ว ปีศาจหมอนั่นเรียกอะไรมากันแน่ ฮะแบบนี้ง่ายกว่าที่คิดไว้แฮะ ถ้ายึดปราสาทนี้ได้แล้วก็ คุณจะสามารถกลับโลกเดิมได้พร้อมไอเทมหนึ่งชิ้นจากที่นี่ เขาจะให้มันกับฉันจริงๆใช่ไหม ในเกมการป้องกันของเหล่าอัศวินมีไอเทมมากมาย ฉันมั่นใจว่าต้องมีสักชิ้นที่มีความสามารถที่ฉันต้องการอยู่แน่ ดังนั้นไม่ต้องรีบ ยังไม่มีเหตุผลที่ฉันต้องกลับไปตอนนี้ เพราะว่ายังไง ตอนนี้ ฉันก็แค่โฟกัสกับการเคลียร์ภารกิจนี้ให้สำเร็จก็พอ ฟังให้ดีล่ะ ตัวแทนฝ่ายมนุษย์ จากนี้ไป ฉันจะนำพาความพินาศมาสู่พวกแก อะไรเนี่ย ที่พระราชวังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ได้โปรดอดทนไว้อีกสักนิด ฝ่าบาท ริเซลดัก ช่วยยิงอีกที เอาแบบเมื่อกี้นะ ทหารโล่ปกป้องฝ่าบาทเดี๋ยวนี้ ตั้งโล่2ชั้น ไม่สิ เอา3ชั้นไปเลย ถึงจะมีโล่อยู่ ยังไงก็ทะลุกำแพงพระราชวังได้อยู่ดี ต่อให้มีกี่ชั้นไปก็ไร้ประโยชน์ เป้าหมายคือ ราชา ฝ่าบาท ข้ามาแล้ว ปกป้องพระราชาไว้ให้ได้ ใช้เจ้านั่นเมื่อกี้เลย ยิงได้ ฝ่าบาท ฝ่าบาท โชคดีที่พระองค์ยังทรงปลอดภัยอยู่ เอ๊ะ ทำไมถึงหยุดล่ะ อย่าบอกนะว่า เวลาอัศวินใช้ skill จะเสีย MP ตามที่กำหนด งั้น monster ก็คงเหมือนกัน ลมหายใจมังกร เลเวล1 จะขยายและปลดปล่อยเลือดที่สร้างในร่างกายออกมา ต้องการใช้ MP จำนวนมาก และถ้า MP หมดจะเกิดอาการลอยคล้ำใต้ตา ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ งั้นก็การโจมตีแบบธรรมดาแทน เอ๋ คริ แย่แล้ว ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทีแรกทำไมมันง่ายเกินไป ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรอ cooldown อย่างเดียว เป็นแกเองเหรอ ที่กล้าบังอาจเล็งเป้าหมายไปที่ฝ่าบาท ในเกมการป้องกันของเหล่าอัศวิน อัศวินจะแบ่งได้เป็นหลายระดับ อัศวินฝึกหัดระดับ D อัศวินระดับล่าง ระดับ C อัศวินระดับกลาง ระดับ B อัศวินระดับสูง ระดับ A และอัศวินชั้นยอด ระดับ S ท่ามกลางเหล่าอัศวิน เจ้าหมอนี่คือหนึ่งใน 12 อัศวินชั้นยอดระดับ S ที่เรียกว่าจักรราศี ราศีเมษ อาเรียส อัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักร อาเรียส แบบนี้แย่แล้ว สงครามใกล้จะเริ่มแล้ว รีบกำจัดศัตรูที่บุกเข้ามาในวังเดี๋ยวนี้ รับทราบ กำจัดศัตรูที่บุกเข้ามาในวังเดี๋ยวนี้ จู่ๆก็มีอัศวินระดับ S โผล่มา แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ในบรรดาอัศวินระดับ S ทั้ง 12 คน อาเลียสมี skill โจมตีเป็นวงกว้างตั้งแต่เริ่ม ข้าจะส่งเจ้าไปนรกซะ เป็นตัวละครโกงขั้นเทพตั้งแต่ต้นเกม กำแพงเพลิง บ้าเอ้ย แขนของฉันเฮ้ยร้อนร้อนเกินไปแล้ว เฮ้ยทำไมพวกเราโดนด้วยล่ะ skill กำแพงเพลิงเป็นการปล่อยไฟพุ่งเป็นเส้นตรงจากทิศทางของผู้ใช้ไปยังเป้าหมาย เพราะฉันรู้ว่าตัวเองคือเป้าหมาย เลยทำให้ฉันพอหลบได้ทัน แต่หมอนั่นไม่สนใจอะไรเลยสักนิด ว่าจะมีใครที่โดนลูกหลงบ้าง ฮิ แกนี่มันหลบเก่งยังกับหนูในท่อเลยนะ เดี๋ยวฉันจะเจาะรูด้วยไฟ ตรงกลางหัวใจแกเอง ทำเป็นใจเย็นอยู่สินะ ตอนนี้กำแพงเพลิงของแกก็ยังติด cooldown อยู่เหมือนกัน งั้น เราก็ยังพอมีโอกาส ไม่ไหวแล้ว อย่าขยับไปไหนล่ะ ไม่งั้นจะทรมานมากกว่าตายเอานะ มันต้องมีทางอื่นสิ ฉันไม่ได้มาถึงตรงนี้เพื่อจะจบแบบนี้นะ รางวัล quest หลัก คุณมีรางวัลที่ยังไม่ได้รับกล่องสุ่ม item ต้องการรับเลยหรือไม่ รับ ปฏิเสธ ฉันจะไม่ยอมจบแค่นี้แน่ เอ๊ะ รางวัล quest หลักเหรอ เร็วเข้าเร็วเข้า เอามาให้ฉันเลย คุณได้ทำการยอมรับแล้ว คาถาอัญเชิญงั้นเหรอ เอ๊ะ อะไรกัน นี่มันคืออะไรกัน